หมูทำอะไรอยู่น่ะ
อ๋อกินอ้อยกระป๋องครับ
จะกินอ้อยกระป๋อง
ครับ
จะได้กินไหมเนี่ย ไปเอาที่ตัดเล็บมา
ครับ
ไปเอาที่ตัดเล็บมาไปเอาที่ตัดเล็บมา มายัง
ครับมาแล้วครับ
เอานี่แกะออก เคยใช้ไหม
ใช้
อ้าวถือถ่าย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  ถ่ายกูมาถ่าย นี่นะ
ครับ
เอาตรงนี้ล็อกเอาตรงนี้กดนี่ วางไหม
ว้าว
เป็นไง
ครับโอ้เรียบร้อยเลย
รู้แล้ว
รู้ครับ
นี่เป็นอะไร
อ้อยกระป๋อง
วางไหม
ว้าว
ครับ
ครับ